เฮ้ยโย สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะเว้ย ก่อนอื่นเลยฝากกด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง Funny Machine ของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องเด็ดๆ แบบนี้ เอาล่ะ วันนี้กูมีเรื่องโคตรพีคมาเล่าให้ฟังเว้ย พวกมึงเคยเป็นปะแบบว่าตั้งใจลดหุ่นเฟี้ยวๆเลยนะเว้ย ตัดแป้ง งดคาร์บทุกอย่าง แล้วเป็นไง น้ำหนักลงจริง แต่ไอ้เหี้ยผมกูร่วงตามไปด้วยเฉย วันนี้แหละเราจะมาแชร์ความลับดำมืดที่ซ่อนอยู่ระหว่างการตัดคาร์บไอ้ต่อมไทรอยด์แล้วก็ปัญหาผมร่วง ไปลุยกันเลยพวก นี่แหละ คำถามคาใจเลยใช่ไหมล่ะพวกมึงแบบอุตส่าห์ตั้งใจลดน้ำหนักแทบตาย ตัดแป้งแบบหักดิบเลยนะเว้ย น้ำหนักแม่งก็ลงจริงนะ แต่ทำไมวะทำไมผมบนหัวกูแม่งต้องร่วงตามไปด้วยวะ ถ้าใครเคยเจอแบบนี้นะ กูบอกเลย ฟังเรื่องนี้จบ มึงอาจจะต้องโยนตำราไดเอทที่เคยอ่านทิ้งไปให้หมดเลยก็ได้ จริง มา เรามาเริ่มกันที่คำถามโคตรเบสิกก่อนเลย ในยุคที่ใครๆ แม่งก็ชี้หน้าด่าว่าไอ้คาร์โบไฮเดรตหรือแป้งเนี่ย คือตัวการทำให้อ้วนคำถามคือ แม่งเป็นผู้ร้ายตัวจริงอย่างที่เขาปั่นกันจริงดิ หรือว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นวะ โอ้โห ประโยคนี้โคตรจะคลาสสิก ได้ยินกันจนหูจะแฉะอยู่แล้วใช่ปะล่ะ กระแสสังคมเอ่ยเทรนด์สุขภาพบ้าบออะไรต่างๆ นานาเอ่ยแม่งตีตราไอ้คาร์บเนี่ย ว่าเป็นศัตรูเบอร์หนึ่ง เหมือนเป็นผู้ก่อการร้ายเลย จนคนแม่งเชื่อฝังหัวไปหมดแล้วว่า ถ้ามึงอยากผอมนะ ต้องกำจัดมันฆ่ามันให้สิ้นซากเท่านั้น คือกูก็ยอมรับนะเว้ยว่าการตัดคาร์บแบบปุ๊บปั๊บเนี่ย แม่งเห็นผลเร็วชิบหาย แต่ช้าก่อนไอ้เสือ น้ำหนักที่มันหายไปแบบฟิวในช่วงแรกอะนะ ส่วนใหญ่อะมันคือน้ำเว้ย น้ำในตัวมึงอะไม่ใช่ไขมัน และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของหายนะ ที่ร่างกายมึงกำลังจะส่งสัญญาณเตือนถึงปัญหาที่โคตรจะใหญ่กว่าในระยะยาว อามาดูสไลด์นี้ ชัดๆเลย ซ้ายคือสิ่งที่มึงคาดหวัง ขวาคือความจริงที่เกิดขึ้นกับร่างกายมึง มึงหวังว่าจะลดไขมันได้เร็วใช่ป่ะผิด ความจริงคือร่างกายมึงแม่งเข้าสู่โหมดจำศีลโว้ย เหมือนหมีควายอ่ะเพื่อเอาตัวรอด มึงคิดว่าจะมีแรงมากขึ้นใช่ป่ะผิดอีก แม่งกลับไปเพิ่มความเครียดให้ระบบในตัวมึงอีก และสุดท้าย มึงหวังว่าสุขภาพจะดีแบบยาวๆ แต่สิ่งที่ได้คือความเสี่ยงที่ฮอร์โมนจะรวน ชิบหาย เอาละเว้ย พอร่างกายมึงเริ่มแบบกูไม่ไหวแล้วโว้ย มันจะเริ่มส่งสัญญาณเตือนออกมาเหมือนสัญญาณ SOS อะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่มึงต้องคอยส่องตัวเองในกระจกดีๆ นี่คือสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดเลยนะเว้ย 1. ผมร่วง ร่วงแบบไอ้เหี้ยสระทีเต็มท่อระบายน้ำ 2. หนาวง่าย คนอื่นเขาเหงื่อแตกแต่มึงนั่งสั่น 3. เพลียตลอดเวลา นอนไป 8 ชั่วโมงตื่นมาเหมือนโดนดูดวิญญาณ 4. สมองเบลอ คิดอะไรไม่ออก เหมือนมีหมอกในหัว และที่พีคสุด น้ำหนักที่เคยลงเร็ว แม่งนิ่ง ไม่ขยับเลย ทั้งหมดนี้คือร่างกายมึงกำลังตะโกนใส่หน้ามึงว่า ไอสัตว์เติมน้ำมันให้กูเดี๋ยวนี้ และนี่คือตัวบอสของเรื่องทั้งหมด เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมการที่มึงไม่แดกคาร์บเลยเนี่ย มันถึงส่งผลกระทบโดยตรงไปที่ต่อมไทรอยด์ไอ้ต่อมที่แม่งโคตรสำคัญกับร่างกายมึงเลย เพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะ มึงคิดภาพตามกู ไอ้ต่อมไทรอยด์เนี่ย แม่งก็เหมือนเตาเผาพลังงานหรือโรงไฟฟ้าพลังนิวเคลียร์ในร่างกายมึงอะมีหน้าที่คุมให้ทุกอย่างแม่งเดินเครื่องได้แบบเต็มสูบ ตั้งแต่การเผาผลาญอาหาร ไปจนถึงการปรับอุณหภูมิร่างกายมึง ไม่ให้ร้อนไปหรือหนาวไปไงวะ มาดูปฏิกิริยาลูกโซ่แห่งความชิบหายนี่กันนะ ขั้นที่ 1 พอมึงตัดคาร์บเป็นศูนย์ปุ๊บนะ บึ้ม ระดับน้ำตาลกับอินซูลินในเลือดมึงแม่งดิ่งเหวเลย ขั้นที่ 2 ร่างกายมึงตกใจสิครับ แม่งคิดว่าชิบหายแล้ว เกิดสงครามโลกเหรอวะ อดอยากแล้วกู ขั้นที่ 3 มันเลยส่งซิกไปบอกต่อมไทรอยด์ว่า เฮ้ยเพื่อน เบาเครื่องก่อน ช้าลงก่อนทำให้การเปลี่ยนฮอร์โมนจากตัว T4 ไปเป็น T3 ที่เป็นตัว active จริงๆอ่ะมันลดลง และสุดท้าย โรงไฟฟ้าของมึงก็เบาไฟลง เพื่อ save พลังงานไว้ใช้ในยามฉุกเฉินไงล่ะ ทีนี้แหละ เราจะมาเชื่อมโยงไอ้ปัญหาฮอร์โมนที่ต่อมไทรอยด์ทำงานช้าลงเนี่ย เข้ากับอาการที่มึงเห็นคาตา และน่ากังวลที่สุด นั่นก็คืออาการผมร่วงไงล่ะโว้ย สไลด์นี้อธิบายได้โคตรเหี้ยม มึงนึกภาพตามนะ ว่าร่างกายมึงแม่งเป็นบริษัทที่กำลังจะเจ๊ง พอเจอวิกฤต คือภาวะอดอยากจากการขาดคาร์บเนี่ย บริษัทต้องทำไง ก็ต้องตัดงบประมาณส่วนที่ไม่จำเป็นทิ้งไปก่อนเพื่อความอยู่รอดไง แล้วมึงเดาสิว่าการสร้างเส้นผมเนี่ยมันอยู่ในหมวดไหน หมวดไม่จำเป็นไงไอสัตว์ ร่างกายมองว่าเรื่องผมเอาไว้ก่อน กูต้องรักษาอวัยวะสำคัญไว้ก่อนเว้ย แล้วไออาการผมร่วงแบบเนี้ยเขามีชื่อเรียกเท่ๆด้วยนะเว้ย ว่า telogen effluvium ชื่อแม่งอย่างกะท่าไม่ตาย พูดง่ายๆบ้านๆเลยนะ มันคือภาวะที่รากผมบนหัวมึงอ่ะแม่งนัดกันหยุดงานประท้วงพร้อมกันทั้งหัวเลยนะเว้ย มันพากันเข้าสู่ระยะพัก และผลของมันคืออะไร คืออีก 2-3 เดือนต่อมา ผมมึงจะร่วงมันกำๆไงล่ะเพื่อนเอ้ย โอเค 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 ดราม่ามาเยอะละ ร้องไห้ไปหลายรอบแล้ว แล้วจะแก้ปัญหานี้ยังไงวะ ต่อไปนี้แหละ เราจะเลิกพูดถึงปัญหา แล้วมาดูทางออกที่มึงทำได้จริงและยั่งยืนกันดีกว่า ซึ่งก็คือการเปลี่ยนมุมมองใหม่เกี่ยวกับการเลือกเชื้อเพลิงให้ร่างกายมึง ประโยคนี้พวกมึงต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะเว้ย เราต้องเปลี่ยนความคิดจากการกำจัด มาเป็นการคัดเลือก เข้าใจป่ะ คาร์โบไฮเดรตไม่ใช่ตัวร้าย แม่งคือแหล่งพลังงานที่โคตรสำคัญเลย เราแค่ต้องฉลาดในการเลือกชนิดของมันเท่านั้นเอง ประเด็นคือต้องเลือกไม่ใช่เลิก สไลด์นี้ชัดเจนมาก เหมือนแบ่งทีมเลย ฝั่งซ้าย คาร์บว่างเปล่า หรือที่ครูเรียกว่าแก๊งตัวร้าย พวกคาบขยะ ขนมปังขาว น้ำหวาน ขนมถุง ส่วนฝั่งขวา เชื้อเพลิงคุณภาพ นี่คือทีมพระเอกเว้ย มันหวาน ฟักทอง ข้าวกล้อง พวกนี้แม่งมีทั้งใยอาหาร วิตามิน แร่ธาตุที่ร่างกายมึงต้องการ คำถามคือ แล้วต้องแดกเท่าไหร่ถึงจะพอวะ สำหรับคนทั่วไปนะเว้ย ตัวเลขขั้นต่ำที่แนะนำเลยนะ เพื่อให้สมองกับไทรอยด์มันทำงานได้ปกติ คือประมาณ 50 ถึง 100 กรัมต่อวัน ย้ำนะ ไม่ใช่0กรัมโว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อน ที่กูบอกให้กินคาร์บเนี่ย ไม่ได้หมายความว่ามึงได้ใบอนุญาตให้กลับไปซัดเค้กหรือโดนัทตามใจชอบนะเว้ย ไม่ใช่ เป้าหมายคือการสร้างสมดุลเว้ย เลือกกินคาร์บดีๆ ในปริมาณที่พอดีพอดี เพื่อให้ร่างกายมันมีพลังงานไปใช้ได้แบบยาวๆไหมล่ะ
มาสรุปประเด็นสำคัญทั้งหมดแบบยิงแรปกันอีกรอบ ข้อ 1 ตัดคาร์บเหลือ0ไทรอยด์มึงพัง ข้อ 2 ไทรอยด์พัง ระบบเผาผลาญพัง แล้วผมมึงก็ร่วง ข้อ 3 ทางออกไม่ใช่ไม่กิน แต่คือการกินคาร์บที่ใช่ และข้อ 4 ตั้งเป้าเลย คาร์บดีๆ วันละ 50-100 กรัม เพื่อสุขภาพดีๆ ของมึงในระยะยาว
สุดท้ายนี้ กูก็อยากจะทิ้งคำถามให้พวกมึงได้กลับไปคิดกันว่าเป้าหมายที่แท้จริงของมึงคืออะไรวะ ระหว่างการมีหุ่นที่ดีแค่ชั่วครั้งชั่วคราว แต่ต้องแลกมากับสุขภาพข้างในที่พังยับเยิน หรือการมีสุขภาพที่แข็งแรง เท่แบบยั่งยืนจากข้างในออกมาข้างนอก ลองเอาข้อมูลที่กูเล่าวันนี้ไปปรับใช้กับตัวเองดูนะเว้ยสำหรับวันนี้ ไปก่อนนะบาย